Ranger XLS คันนี้นะครับเตรียมส่งมอบนะครับผมตัวนี้รอลูกค้ามานะครับผมลูกค้าจะมารับที่โชว์รูมนะนะครับผมคันนี้เป็น Ford Ranger ตัว XLS นะครับผมตัวเป็นกระบะสี่ประตูเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมมันจะมีกล้องนะครับมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับผมแต่จะไม่มีเซ็นเซอร์ผมก็จะใส่เซ็นเซอร์นะครับผมสี่จุดให้กับลูกค้านะครับผมเป็นเสียงเตือนนะครับผมก็คืออ่าให้มีได้รับความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผมมีกล้องถอยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากระบะท้ายตัวนี้นะครับจะทำเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัว ไฟ ไฟตัวนี้เราเปลี่ยนทั้งชุดนะครับเป็นไฟ Full แอล อี ดี เลยนะครับจากด้านหลังและด้านข้างนะครับมองเห็นชัดเจนครับสติกเกอร์คำว่า Raptor ก็เป็นสีส้มนะนะครับผมตัวนี้ยกสองนิ้วนะครับใส่แม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับผมตัวนี้สีดำขีดแดงนะครับผมลายนะครับหลองล้อแม็กตัวนี้นะครับลายสวยงามมากเลยนะครับลาย เอ็ม วี หนึ่งหนึ่งสามนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีรับประกันโครงสร้างห้าปีนะครับรับประกันสีสามปีนะครับผมแต่ว่าจะไม่เกี่ยวกับการเป็นอุบัติเหตุและการใช้งานที่ผิดประเภทแต่การใช้งานของเขาอะแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับผมเอ่อมั่นใจของยี่ห้อ Oasis เขาได้นะครับผมแล้วก็ตัวมาพร้อมกับยางยางตัวนี้เป็นดีเซนติสองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ คันนี้แล้วก็จะมีการยกนะครับเป็นยกสองนิ้วนะครับแล้วก็ใส่ปีกนกด้วย แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับใส่ชุดวิเตอร์ นะครับใส่ชุดวิเตอร์มีม้าเงินนะครับขีดสีตามสไตล์ของลูกค้าเลยนะครับไฟเป็นไฟสีฟ้านะครับผมแล้วด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นไฟ สีส้มด้วยนะครับผมตัวนี้มีปิดเปิดไฟอัตโนมัตินะครับมีปิดเปิดไฟอัตโนมัติด้วยไฟสีแคมขนาดใหญ่นะครับผมสีนะครับตัวนี้จะเป็นการ wrap สีสีเทานะครับผมตัวนี้จะเป็นสีเทา Conquer Grey นะเป็นสีเทาที่เรา wrap นะครับปกติคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็จะ wrap นะครับเป็นเกรดเพชรนะครับสีเทา Conquer Grey แล้วก็ ตัวกาบข้างตัวนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงานะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมหรือนะครับยังไม่มีไอเดียในการแต่งก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีสวัสดีสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ